สวัสดีครับทุกคนครับยินดีต้อนรับเข้าสู่วันทัวร์โต้กับพลอยอีกแล้วนะครับผมแล้ววันนี้มากับรถที่ต้องต้องบอกได้เลยว่าเป็นรถที่ แหม ถูกกับผมมากๆนะครับเพราะผมชอบรีวิวตัว Benz S สามร้อย L Long Wheelbase สองสองหนึ่ง คันนี้นะครับปี สองพันสิบเอ็ด ตัวนี้เป็นเบนซินล้วนๆนะครับเป็น สามร้อย Long Wheelbase ช่วงยาวแล้วเรียบร้อยเดี๋ยวเรามาดูออปชันของคันนี้กันสักหน่อยนะครับว่ามันจะเป็นอย่างไร ตัวนี้ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่ารถเนี่ยมันเพิ่งเข้ามานะครับเมื่อวานนี้เลยนะแล้วก็ตัวผมเองเนี่ยยังไม่ได้ล้างด้วยซ้ำนะครับก็เอามายังไงขายแบบนั้นเลยนะครับไฟหน้าก็จะเป็น Dual Projector แบบนี้นะครับแล้วก็ไฟเลี้ยวเป็น แอล อี ดี นะครับแล้วก็มีไฟตัดหมอกด้านล่างเป็น แอล อี ดี มาให้แล้วก็มี Parking Sensor ด้านหน้าเนี่ยนะครับมีมาให้ถึงหกจุดด้วยกันนะแล้วด้านข้างเนี่ยนะครับทุกคนอ่ะเดี๋ยวดูตัวด้านหน้าอีกสักนิดนึงตัวนี้นะครับมีดาวลอย นะอ่าตัวนี้มีดาวลอยมาให้นะครับด้านข้างเนี่ยนะครับก็จะเป็นล้ออลลอยนะครับ ขนาด สอง สอง ห้า สี่สิบห้า อาร์ สิบแปด ยางมิชลินนะครับ Primacy โฟร์ นะครับสัปดาห์ที่สองปี สองพันยี่สิบสี่ ลูกค้าเนี่ยเพิ่งเปลี่ยนยางมานะครับยางใหม่ๆกริบๆเลยชุดเนี้ยยางชุดเนี้ยเส้นหนึ่งน่ะ หกเจ็ดพัน บาทนะครับแพงมากๆนะแล้วก็ตัวล้อเนี่ยเห็นแบบนี้นะครับผมยังไม่ได้ทำความสะอาดนะเดี๋ยวผมจะทำความสะอาดแล้วก็ทำสีล้อให้ใหม่นะครับเพราะว่ามันมีริ้วรอยเล็กๆน้อยๆเท่านั้นเองแล้วตัวรถเนี่ยนะครับก็ต้องบอกเลยว่าสีสวยนะครับก็เก็บงานเล็กๆน้อยๆนะครับพวกขนแมวพวกอะไรพวกนี้นะครับนิดหน่อยแล้วก็ตัวไฟเลี้ยวเนี่ยตรงกระจกมองข้างมีมาให้เป็น แอล อี ดี นะครับ แล้วด้านข้างนี่เป็นไงสวยๆกริบๆแบบนี้ประตูเนี่ยนะครับเป็น soft close ด้วยนี่ คันนี้ประตู soft close นะครับมกอยู่ครบนะอันนี้รถไทยนะครับ นี่มกมีทุกบานนะครับตัวกระจก เห็นปะแล้วดูดิ สวยกริบ นี่แต่ออปชันข้างในเนี่ยเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังอีกทีนะเพราะว่าออปชันด้านในเนี่ยค่อนข้างจะเยอะมากๆตัวนี้ออปชันเต็มไม่มีอย่างเดียวก็คือตัวทีวีนั่นเองนะครับสัญญาณทีวีตัวนี้จะไม่มีเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ได้ใช้อยู่แล้วนะครับถ้าเกิดตัวทีวีมีไปตัวทุกวันนี้ไม่ได้ใช้อยู่แล้วใช้เป็น Android ซะมากกว่านะครับตัวนี้ เอส สามร้อย นะครับไฟท้ายเป็น แอล อี ดี ตัวนี้มันเป็นตัว Facelift นะครับไม่ได้แปลงนะเป็นปี สิบเอ็ด แท้นะครับจด สิบเอ็ด เลยนะ diffuser ด้านล่างเนี่ยนะครับมีท่อออกสองฝั่งซ้ายขวานะครับแล้วก็ตัว Parking Sensor ด้านหลังมีมาให้สี่จุดด้วยกัน อ่า เห็นไหมแล้วก็ ดูพื้นที่เก็บสัมภาระด้านท้ายนะครับฝาท้ายเป็นไฟฟ้านะครับแล้วก็พื้นที่เก็บฝาอ่าด้านหลังเนี่ยนะครับ ใหญ่มาก ยางอะไหล่เต็มระบบนะครับรถไม่มีโดนท้ายมาแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย mark spot ทุกอย่างอยู่ครบหมดนะครับ เดิมๆนะอันนี้ผมต้องบอกไว้เลยว่าไม่ได้ cleaning ไม่ได้ทำความสะอาดอะไรเลยนะครับก็วางสัมภาระได้ประมาณสี่ร้อยห้าสิบลิตรนะครับใหญ่ใหญ่ใหญ่มาก นี่ คันนี้เติมเบนซินล้วนนะทุกคนนี่ดูดิแผงข้างเนี่ยเห็นปะ ไม่มีริ้วรอยเลย สวยมากนะครับ คือลูกค้าเก่าเนี่ยต้องบอกไว้อย่างนี้ครับว่าใครจะซื้อ Mercedes-Benz S-Class เนี่ยรถระดับนี้เนี่ยนะครับเจ้าของเก่าเนี่ยเขาดูแลดีดูแลถึงอยู่แล้วนะทุกคนเพราะว่าไม่ต้องห่วงนะครับว่าจะดูแลไม่ดีเข้าศูนย์ไม่ตลอดนะครับนี่เป็นไง กุญแจสองดอกนะจ๊ะ ครบหมด นี่ไปเดี๋ยวดูดูใต้ฝาโปร่งของคันนี้กันสักหน่อยนะครับว่ามันจะขยับน็อตฝาโปร่งมาบ้างหรือเปล่าครับ มาทุกคนเดี๋ยวเรามาดูใต้ฝาโปร่งของ S-Class คันนี้คันนี้ผมสตาร์ทเครื่องยนต์ไว้นะครับนี่เบอร์น้ำยาแอร์ทุกอย่างอยู่ครบนะครับกรมสรรพสามิตนะอันนี้เดิมๆมกอยู่ครบนะครับ หน้าเดิมไม่มีโดนมาแน่นอนแล้วเครื่องยนต์ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ วี หก นั่นเองอ่าเบนซิน วี หก นะครับ ตัวแบตเตอรี่นะครับเป็นแบตเตอรี่ของ Bosch นะครับแล้วก็น็อตฝาโปร่งดูดิไม่ขยับเลยเป็นไงสวยๆเนียนๆนะครับนี่คือการรีวิวที่ real ที่สุดนะห้องเครื่องก็ไม่ล้างรถก็ไม่ล้างนะครับสวยๆแบบนี้ไม่ต้องล้างไปเดี๋ยวเราไปดูภายในของคันนี้กันแล้วดูนะครับแล้วตอนนี้นะครับก็อยู่ใน interior ของ เอส สามร้อย คันนี้นะครับทุกคนต้องบอกได้เลยว่าออปชันเนี่ยคันนี้เต็มมากๆนะครับแล้วก็แดชบอร์ดเนี่ยที่เข้ามาได้ข้างในปุ๊บเนี่ยจะรู้เลยว่ามันใหม่มากนะแดชบอร์ดไม่มีริ้วรอยเลยนะครับด้านบนด้านล่างลายไม้ทุกอย่างสมบูรณ์ครบอยู่เหมือนเดิมแล้วคันนี้วิ่งเพียงแค่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นสี่ร้อยสามสิบสอง กิโลเมตรนะครับทุกคน รถ สิบ กว่าปีนะครับเกือบสิบโอ้โหเกือบสิบห้าปีนะวิ่งแสนเก้านะครับตัวนี้มี Night View Mode ให้เรียบร้อยแบบนี้นะครับนี่ Night View Mode Assist นะครับนี่ แล้วก็ตัวหน้าจอนะครับเป็นเนให้เรียบร้อยนะครับตัวตัวนี้เห็นไหมก็จะมีปรับโช้คสปอร์ตนะครับยกรถขึ้นนะครับ Parking Sensor นะครับนี่แล้วก็ด้านข้างเนี่ยนะครับก็จะมี Memory เบาะนะครับให้ทั้งหมดสามเมมด้วยกันซ้ายขวาเลยนะแล้วก็ตรงนี้จะมีที่ปรับม่านปรับกระจกไฟฟ้านะครับแล้วก็ ไฟหน้าออโต้นั่นเองนะครับแล้วตัวนี้ พวงมาลัยนะครับดูดิความสวยของพวงมาลัยเขาไม่มีริ้วรอยเลยดูดิเห็นปะ ไม่มีถลอกไม่มีสวยจริงอันนี้นะครับมี paddle shift มาให้เรียบร้อยนะครับปุ่ม shortcut ด้านล่างเนี่ยนะครับปรับแอร์เป็นออโต้แยกซ้ายขวาได้อย่างชัดเจนนะครับแล้วก็มีนาฬิกากลางมาให้ตามสไตล์ของ Mercedes-Benz อยู่แล้วและตัวนี้นะครับก็สามารถใส่ ดี วี ดี ได้ เอส ดี card ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับตรงนี้เลื่อนมาปุ๊บทุกอย่างใช้งานได้ปกติหมดนะครับอย่างดีเลยมีที่วางแก้วน้ำมีช่อง power ให้หนึ่งจุดนะครับแล้วก็ตัวนี้ปุ่ม shortcut เนี่ยก็จะมีไฟผ่าหมากนะครับ Command Control แล้วก็ระบบ Dynamic Select ก็จะมี Eco Sport แล้วก็ Manual นั่นเองนะครับตัวนี้เป็นปุ่มพับเบาะหลังนะพับหัวหมอนเบาะหลังนั่นเองแล้วก็ม่านไฟฟ้านะครับอันนี้เป็นปุ่มเกี่ยวกับโทรศัพท์นะเมื่อก่อนก็ใช้โทรศัพท์เดี๋ยวนี้ก็ไม่ต้องใช้แล้วนะครับไม่จำเป็น แล้วตัวนี้นะครับที่พักแขนเป็น soft touch นะครับเปิดได้ทั้งซ้ายและขวาแบบนี้นี่บางคันพังหมดแล้วนะนี่ บางคันพังหมดแล้วนะครับบางคันเปิดอย่างนี้ไม่ได้นะทุกคนบางคันพังหมดแล้วแต่ตัวนี้เจ้าของเก่าใช้งานดีมากๆนะครับตัวนี้อาจจะมีเรื่องของสีเบาะนิดนึงนะครับแต่ว่าตรงนี้เดี๋ยวผม cleaning ให้ผมยังไม่ได้ทำความสะอาดนะพวก belt พวกอะไรพวกนี้ผมทำความสะอาดหมดเพราะว่าเขาเป็นสีเบจนั่นเองนะครับก็จะ sensitive นิดนึงกับการใช้งานนะแต่ว่าผม cleaning ให้ใหม่กริบแน่นอนไม่ต้องห่วงเดี๋ยวเราไปดูผู้โดยสารตอนหลังของคันนี้กันทุกคนว่าจะเป็นยังไงครับคันนี้มีซันรูฟด้วยนะ มาทุกคนแล้วตอนนี้นะครับผมอยู่ในผู้โดยสารตอนหลังนะครับของ Mercedes-Benz คันนี้นะครับก็ใหม่ๆนะครับจริงๆเนี่ยถ้า cleaning ทำความสะอาดสักหน่อยเนี่ยก็จบแล้วนะครับไม่มีอะไรอ่าทีจอมีมาให้นะครับสองจอด้านหลังซ้ายขวาแต่ว่า เอาจริงๆใครซื้อไปเปลี่ยนเป็นจอ Android เถอะนะครับก็จะได้ใช้งานได้อย่างเต็มที่นะตัวนี้มันเอาไปแล้วนะครับ เสา เสา B นะครับมีแอร์มาให้ สองฝั่งซ้ายขวานะครับแล้วก็ตัว จริงๆแล้วเนี่ยถ้าผมจะรีวิวใช่ไหมผมจะต้องนั่งฝั่งนี้ อ่าผมจะต้องนั่งฝั่งนี้นะครับแต่ว่าเดี๋ยวนั่งฝั่งนี้ก่อนนี่ มีม่านมาให้ด้านหลังนะครับมีปุ่มปิดม่านมาให้นี่ซ้ายขวา ม่านเป็นไฟฟ้าหมดนะครับใช้งานได้ปกตินะครับตัวสวิตช์เนี้ยใครจะซื้อ S-Class เนี่ยต้องดูตัวสวิตช์นี้ใช้งานได้หรือเปล่านะเพราะถ้าเกิดใช้งานไม่ได้เนี่ยนะครับ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเบิกห้างนะครับอืมเอาเรื่องเหมือนกัน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับแอร์ด้านหลังปรับเป็นออโต้แยกซ้ายขวาอย่างชัดเจนนี่ปรับเป็นอุณหภูมิได้นี่แบบนี้นะดูดิโหที่พักแขนนะครับอย่างดี มีการปรับเบาะบีบเข้าบีบออกนะครับ นี่แล้วก็มีที่วางแก้วน้ำมาให้สองจุด ตรงนี้นะครับ เปิดปุ๊บนี่มีที่วางของมาให้ด้านในอีกเล็กน้อยอ่าแล้วตัวนี้นะครับนี่ผมปรับด้านซ้าย ผมปรับด้านซ้ายนะแล้วก็ ดันขึ้นดันลงได้นี่ กดด้านขวาปุ๊บนี่เห็นปะเบาะมันก็จะบีบกระชับขึ้นลงได้เหมือนกันนะแล้วที่ผมชอบนะครับสำหรับตัว Mercedes-Benz เนี่ยคันนี้มันนั่งสบายเพราะฉะนั้นเนี่ยเราปรับเบาะเนี่ยนะครับนี่เราปรับอย่างนี้ได้เลย นี่เอนนอนเลย ผมนอนเลยแบบนี้ถ้าเกิด ผมนั่งอยู่ตรงนี้ใช่ไหมแล้วผมอยากปรับเบาะตรงนี้ผมแค่กดตรงนี้ปุ๊บ เขาก็ปรับเข้าไปแล้วเห็นปะ เป็นไงรถผู้บริหารอย่างดี ดูดิปรับเข้าไปให้ลึก เป็นไงแล้วผมก็นอนเลยจ้า นี่ ปึ๊บอ่าผมกดออกปุ๊บแล้วผมก็นอนได้เลย นี่โอ้โห นอนสบาย สบายจริง <laughs> สบายจริงนะครับนี่มีไฟมีกระจกแต่งหน้ามาให้นะครับทุกคนตัวนี้ครบเลยไปเดี๋ยวเราไปดูราคาของคันนี้กันสักหน่อยนะครับว่าจะขายเท่าไหร่ครับเอาละครับทุกคนครับก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับทุก detail และรายละเอียดต่างๆของเจ้า Mercedes-Benz S สามร้อย L Long Wheelbase คันนี้ปี สองพันสิบเอ็ด นะทุกคนรถ Thailand แล้วคันนี้ลูกค้าเก่าเข้าศูนย์ตลอดนะครับ service ช่วงล่างมาใหม่แล้วเรียบร้อยนะครับยางใหม่อะไรใหม่หมดเลยแล้วแดชบอร์ดอย่างที่เห็นไปนะครับว่าใหม่มากๆตัวนี้เนี่ยผมเพิ่งซื้อเข้ามาเมื่อวานเนี่ยนะครับก็ยังไม่ได้เก็บรายละเอียดอะไรใช่ไหมเดี๋ยวไปทำให้ทั้งหมดไม่ต้องห่วงแล้วคันนี้ใครเห็นคันนี้แล้วเนี่ยนะครับโอนจองมาก่อนได้เลยนะช้าหมดอดแน่นอนเพราะคันนี้ผมขายในราคาเพียงแค่ ห ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นฟังไม่ผิดนะทุกคน Benz S Class เหลือแค่ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเอง ตัวนี้นะครับ ใครซื้อสดไม่มี แวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะแล้วยังจัดไฟแนนซ์ได้อีกต่างหากนะก็ผ่อนได้นานสูงสุด หกสิบ เดือนนะครับก็จัดธนาคารทิสโก้ได้นะครับและตัวนี้ซื้อสดไม่มี แวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ รับประกันหลังการขายให้เหมือนเดิมนะครับสามปี สามหมื่น กิโลเมตรเช่นเคยนะครับแต่ว่าถ้าเกิดใครที่อยากด่วนจริงๆนะครับเบอร์โทรผมอยู่ด้านล่างนี้ ศูนย์ แปด สอง สอง เก้า หก เก้า หนึ่ง เก้า หนึ่ง และ คิว อาร์ Code ก็ด้านล่างนี้เช่นเดียวกันนะครับก็สะดวกช่องช่องทางไหนก็แล้วแต่เลยนะครับผมรับสายตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอยู่แล้ว แล้วก็อย่างที่บอกไปใครรีบคันนี้โอนจองมา ห้าพัน บาทล็อกคิวไว้ให้เป็นคิวแรกได้เลยนะครับแล้วใครที่สนใจคันนี้พบกับผมได้ที่ วัน ทู Auto ครับ